ก็มาสวัสดีครับ มาทักทายนะครับ มาพบกับตระกูลหลีฟาร์มนะครับผม ตระกูลหลีฟาร์มเพชรบูรณ์นะครับ อยู่เพชรบูรณ์ ตัวนี้ก็เป็นหลานอินทรีแดงนะครับ โคราชเรือนไทยนะครับ น้ำหนักปัจจุบันอยู่ 2.6 นะครับ 2.67 เดือนนะครับ เนี่ย ตอดำสองข้างนะครับ ก็ตัวนี้ใครสนใจพร้อมปิดทักได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเปิดไว้ 3,500 นะ 3,500 รวมส่งให้นะครับผม ก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0821648653 นะครับ ID Line ก็ทักตามเบอร์ได้นะครับผม มีเหลี่ยมมีแข้งแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ